ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยค่ะสำหรับ All is one ความสุขของพ่อความรักของเราที่เพิ่งออกอากาศไปในคืนวันพ่อแห่งชาติ หลายคนคงรู้สึกทึ่งและคิดไม่ถึงกับเรื่องราวในห้องแห่งความคิดสีขาว เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้กำกับกันดีกว่าค่ะ
ถ่ายทอดมันออกมาด้วย อะไรง่ายๆด้วยสีขาวๆด้วย background ที่สามารถคิด ต่อยอดได้ด้วย กราฟิก ความคิดของแต่ละคนว่าจริงๆแล้ว ในคำคำเดียวกันใน สีขาวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
สำหรับใครที่พลาดไม่ต้องเสียใจ เรามีเว็บไซต์ให้ติดตามย้อนชมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ www.allisonedocudramavariety.com ค่ะ